สวัสดีครับคุณผู้ชม รถมือสองคันนี้ราคาหายหลักล้านเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหายไปเยอะมากๆ แต่ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่จะมาซื้อนั่นเอง เพราะว่าประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับผม รถคันนี้คือ Honda Accord 2.0 EL Navi รถคันนี้เป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 ครับ ราคาออกห้างป้ายแดงประมาณ1.4 ล้านกว่าๆนะครับ วันนี้เป็นมือ 2 หรือเพียงแค่ 369,000 เท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์เนี่ยแสนกลางๆค่อนปลายแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพหลาย ๆ อย่างของเขายังดูดีอยู่ด้วย แล้วก็อาการประจำรุ่นของรุ่นนี้ก็คือพวกยางแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูด้วยนะครับว่าอาการพวกนี้เกิดขึ้นในรุ่นนี้หรือเปล่าหรือได้รับการแก้ไขมาแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ผมจะบอกว่าผมไป test ได้มาแล้วไปลองขับมา อาการนี้ไม่มีแล้วนะครับเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่สภาพสีรถฝั่งนี้เลยนะครับ รถสีดำก็ต้องดูเยอะหน่อยนะครับ มีรอยเบียดตรงนี้นะครับ นี่ครับมีรอยเบียด แป๊บนึงนะผมดูให้ มีรอยเบียดครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องทำการดูให้นะครับ เก็บงานให้นะครับ โอเคนะ ตรงนี้นะหลักๆ ตรงนี้นะครับ ชิ้นงานโครเมียมต่างๆ เรียบร้อยดีประตู keyless นะครับด้ามจับประตูเป็น keyless ด้วยนะครับ ด้านหน้าสีดำก็จะมีรอยขนแมวสะเก็ดหินนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ โอเคไม่มีแตกนะครับ ด้านข้างล่างฝั่งนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ตัวล้อก็เป็นล้ออัลลอยนะครับ นี่นะครับ ตัวเนวี่นะครับ อันนี้จะมาพร้อมล้อขอบ 17 นะครับ โอเคนะ คุณผู้ชม หลังคามีนกขี้ใส่แต่ต้องรีบล้างออกนะเนี่ยเห็นไหมเวลานกขี้ใส่ผมให้ดูอะไร อันนี้อย่าเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ ผมบอกให้นะครับ เพราะว่าบางทีนกเขากินผลไม้กินอะไรมา มันจะมีเม็ดๆเนาะพอไปเช็ดเรียบร้อยเลยเป็นรอยขนแมวเต็มไปหมดเลย แนะนำให้เอาทิชชู่ชุบน้ำแล้ววางแปะไว้แล้วก็หยิบออกได้เลยนะครับ โอเคด้ามจับประตูเป็น keyless นะคันนี้ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเดิมโอ้โหดูแลมันดีมากเลยนะครับ สวยเลยนะ ใครหาอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับคันนี้น่าสนใจนะครับ อ้าวโอ้โหโช้คฝากระโปรงทำงานสมบูรณ์นี่นะครับ ดูเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับ พละกำลังก็ 155 แรงม้าแรงบิด 190 นิวตันเมตรนะครับ นี่นะโล่งๆโปร่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะครับ จะได้ดูเลยว่าสั่นไม่สั่นนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างในด้วย นี่ครับเดินนิ่งๆเลยครับแล้วก็ด้านข้างนี่ผมให้ดูอะไร label เขายังอยู่นะคุณผู้ชม label เขายังอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับน็อตฝากระโปรงคันนี้นะครับรูปแล้วนะครับไม่มีการแกะเนาะเนี่ย arc ไล่มาเลยดูเนี่ยโอ้ ชัดๆเลยนะครับนี่ mark R คมๆเนาะนี่มี R ก็ต้องมี L นะครับแล้วก็ arc คมๆทุกจุดเลยนะครับนี่มีค้ำโช้คให้มาด้วยเห็นไหม อันนี้จะมีค้ำโช้คให้มาด้วยด้านหน้าเห็นไหมครับ นี่นะครับ label ยังอยู่ครบ label น้ำยาแอร์อยู่ครบมอกอยู่ครบนะครับรูกลมๆทุกอย่าง arc คมๆทุกจุดนะครับ เดิมนะเครื่องไม่สั่นเลยเนาะค้ำโช้คเนี่ยผมจะบอกว่าก็ติดไว้ก็ดีนะครับก็ เวลาขับเร็วอ่ะมันมั่นใจมันกระชับเนาะ ปิดฝากระโปรงหน่อยดีกว่ามีโช้คด้วยนะก็แนะนำว่าประมาณ 20-30 เซนแล้วก็ดันนะครับ เรียบร้อยนะครับอย่างเงี้ยก็จะแน่นนะครับ เห็นไหมโคมไฟหน้าก็จะมีไฟ daylight อันนี้จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ โอเคนะ มาต่อนะครับ ด้ามจับประตูเป็น keyless เนาะแล้วก็เป็นโครเมียม keyless เนี่ย2บานนะครับบานหน้าทั้งคู่เลยนะครับมาดูสภาพภายในกันเดี๋ยวผมก่อนเข้าบานหน้าผมให้ดูนี่ก่อนตากล้องมาซองนี้ น็อตแผงข้างเห็นไหมอันนี้ไม่เคยแกะขันไขเลยนะให้ดูนะครับ มาดูสภาพภายใน เริ่มที่แผงข้างครับ แผงข้างนี่ก็สภาพสวยนะแล้วดูปุ่มมีลอกไหมผมบอกแล้วเจ้าของคันนี้ดูแลมาดีนะครับปุ่มไม่มีลอกเลยเนี่ย memory เบาะด้วยดูสภาพเบาะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชม เห็นไหมนี่ปรับไฟฟ้าอยู่นี่พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ใช้ได้นะ โอเคนะครับ อ่ะเข้าบานนี้ต่อเลยลูก สภาพแผงข้างนะครับ แล้วอันนี้ก็จะมีม่านข้างให้มาด้วยนะครับ นะครับ ดูเบาะครับ โอเคนะครับ มา สภาพแผงข้างครับ คันนี้ดูเรียบร้อยดีนะครับ คอนโซลนะครับ สวยๆเลยดูเบาะให้ดูเบาะฝั่งผู้โดยสารด้วย คันนี้สภาพเบาะสวยนะเรียบร้อยเลยครับ ประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารต่อเลยครับ เรียบร้อยดีนะครับ เห็นไหมเข้าไปดูเบาะเข้าไปดูเบาะ โอเคนะตากล้องย้อนกลับมาตรงนี้ให้พี่นิดนึงน็อตแผงข้างนะครับของฝั่งนี้บ้าง ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีแกะขันไขเลยเอามือไปลูบนะผมบอกแล้วทำมือลูบประแจแล้วไปลูบดูนะเห็นปะนอกจากสีแล้วต้องดูด้วยว่าไม่มีรอยขรุขระนะอย่างนี้โอเคนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยนะครับคันนี้ดูแลมาดี มา ด้านหลัง อันนี้ไฟท้ายเนาะ คอนเซปต์ Accord อ่ะพูดตามตรงนะไฟเลี้ยวเขาก็ยังคงคอนเซปต์หลอดไส้มาตั้งนานแล้วนะสังเกตไหมรุ่นใหม่ๆก็ยังเป็นนะครับคือไม่ว่าไฟท้ายจะเป็นไฟอะไรก็ตามแต่ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับมีเซ็นเซอร์มีกล้องมองหลังอันนี้แยกก่อน2กล้องเนี้ยอันนี้เป็นกล้องมองหลังจากโรงงานนะอันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพนะทางด้านท้ายนะครับมีสายเดินมาให้นะครับ โอเคนะครับเปิดขึ้นมาเลยที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ อันนี้ก็มีถาดวางรองสัมภาระตรงรุ่น Accord นะครับ แล้วก็เห็นไหมว่า สามารถยื่นมือออกมาหยิบของได้มีที่พับเบาะแถว2เห็นไหม คือ Honda เนี่ย Accord พับได้นะ Civic ไม่ให้พับนะครับ โอเคสภาพพรมด้านใต้ก็โอเคนะครับสวยงามเปิดดูขึ้นมา ล้ออะไหล่อันนี้จะเป็นล้อแม็กด้วยนะครับก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม ไปเข้าท้ายรถกันครับมาเข้าเบาะหลังตากล้อง ให้ดูสภาพเบาะชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ่ายมาเลยนะครับ ที่ให้ดูไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งอยากให้เห็นเบาะก่อนนะครับโอเคผมขึ้นไปนั่งแล้วนะครับ อันนี้ผมปรับเบาะไว้เป็น position ที่ผมนั่งก่อนหน้านี้นะ โอเค ก็นั่งโดยสารได้แล้วก็นั่งสบายเดินทางไกลไม่ต้องห่วงนะแต่ว่า ระหว่าง Accord กับ Camry อ่ะผมบอกเลยว่า ใครก็ได้ จริงๆ Teana ด้วยแต่ว่า Teana ก็แนะนำเป็นตัว V6 เนาะมันก็จะกินน้ำมันหน่อยเนาะ ใช่ไหมก็เอา Camry Accord แล้วกันรถบ้านๆแล้วกันนะโอเคนะครับ ด้านหลังมีแอร์หลังมาให้มีพนักวางแขนมาให้นะครับ ม่านด้านข้างสามารถปิดได้เลย เห็นไหมสะดวกมาก ไฟอยู่ด้านข้างด้วยเห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่งนะครับมีมาให้เลย เรียบร้อยดีนะเนี่ยเพดานสวยๆนะครับ ไปครับเบาะหน้ากัน มาก่อนที่ผมจะขึ้นไปนั่งนะครับให้ดูสภาพอีกหนึ่งครั้งนะครับให้ดูสภาพอีกหนึ่งครั้งสภาพสวยงามไม่มีฉีกขาดเบาะไม่มีเสียทรงไม่มีฟองน้ำยุบตัวเลยนะครับ ขึ้นมานั่งเลยโอเค มาแล้ว โอเคประมาณนี้ เฮดรูมเหลือๆที่สำคัญคือเพดานคันนี้ไม่มีร่องรอยการเจิมมาก่อนนะครับไฟกลางรถมีมาให้นะครับ โอเคนะ ไฟส่องสว่างติดหมดนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ด้วยนะครับนะแล้วก็ร่องรอยการเจิมคันนี้ไม่มีเลยตรวจสอบข้างในนี้ด้วยเผื่อเจิมซ่อนไว้ โอเคไม่มีนะเพราะส่วนมากเขาชอบเจิมซ่อนไว้ในนี้เนาะอันนี้ไม่มีนะอันนี้โอเคเลยนะครับ ถัดมาดูต่อคอนโซลสวยๆลูบไปลื่นๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็น soft นะครับแล้วก็ตัดลายไม้แล้วก็มีเก๊ะเก็บของหน้ารถนะครับ ผมรู้เลยทำไมเจ้าของเดิมขายรถคันนี้ หลักฐานมันชัดเจนเลยอะตากล้องอยากรู้ไหม เขาไปดูรถไฟฟ้ามาแล้ว แน่เลย น่าจะไปออกรถไฟฟ้าเนี่ย เป็นน้ำดื่มจากการไปดูรถแน่เลย ผมว่าใช่คิดเหมือนกันไหม ผมก็ว่าใช่เขาเลยขายรถคันนี้นะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ดูแลรถมาได้ดีมาก คุณมาดูตรงนี้ตากล้อง คุณดูเห็นปะ ร่องรอยสีลอกอะไรไม่มีเลย ปุ่มต่างๆ ไม่มีลอกเลย ดูแลมาดีหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมโครเมียมเนี่ยโหไม่มีถลอกเลยนะ ดูแลมาดีจริงๆนะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลย แล้วก็คันนี้ตามรุ่นเลยนะเขาก็จะมีnavigator ให้มานะครับ เนาะ นี่นะมี navigator นะให้มาเห็นปะชัดเจนนะ
มองไม่เห็น
เอาเหรอ
พี่ต้องปิด
โอเค เห็นไหม เนี่ยมี navigator ให้มาด้วยนะครับคันนี้นะก็ใช้งานได้จริงนะครับเห็นไหมเป็นภาษาไทยด้วยนะแล้วก็เวลาขับรถออกไปถ้าไม่คาดเข็มขัดอ่ะ เสียงเตือนเป็นภาษาไทยนะกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยจะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับไม่ใช่เสียงผู้ชายนะครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับสภาพเบาะดีเนาะแล้วก็จะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ยังคงคอนเซปต์อยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความอันนี้ของ G8 มาอารยธรรมของ G8 ก็คือไอ้ jog wheel ตรงนี้ ยังให้อารยธรรมของ G8 มาอยู่ใช่ไหม ใครเคยเห็น G8 มีใครเป็น FC G8 ก็จะเห็นเลยว่าเขามีอันนี้เนาะ โอเคใต้นี้ก็จะมี ตัว power outlet นะครับแล้วก็มีตัวจุดบุหรี่นะครับเวลาสมัยก่อนผมจะบอกว่า อันเนี้ยเขามีทุกคันแหละ ผมมาชอบดูว่าเจ้าของ สูบในรถหรือเปล่านะครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาดูอันนี้ ง้างออกมาดูเลยนะครับอย่างเงี้ยเจ้าของไม่เคยสูบเนาะไม่มีร่องรอยการจุดไม่มีร่องรอยเผาไหม้นะครับแต่ยังมีตัวนี้ให้อยู่ครบนะครับรถรุ่นใหม่ๆไม่ให้แล้วนะให้เป็นตัวพลาสติกปิดเฉยๆเนาะ ก็สมัยก่อนเขาจะให้เนี่ยผมให้ดูนะนี่ก็คืออารยธรรมสมัยก่อนนะ ให้มาทำไมรู้ป่ะ จะได้เอาออกไปเททิ้งได้ ถูกไหมผมจะบอกว่าด้านหลังก็มี รถยุโรปก็มีนะครับ อันนี้มันจะอยู่เลยด้านหลังตรงกลางนะรถสมัยก่อนจะมีตัวนี้นะ สมัยนี้คนอาจจะไม่ทันกันแล้วเนาะแต่สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ โอเคถัดมาเกียร์นะครับนี่ สวยงามนะครับมีปุ่มม่านหลัง มีที่วางของมาให้นะครับ กระจกออโต้นะครับ บานเดียวนะครับเป็น one touch แค่บานเดียว นะครับก็คือฝั่งคนขับนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมแล้วก็คันนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับนี่นะครับอยู่นี่ อันนี้รับสายวางสายนะครับอันนี้ก็ปรับในหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็ที่วิเศษกว่าก็คือกล้องมองหลังของ Honda เนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นะครับ เขาเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือปรับระดับได้เห็นไหม เนี่ยเราก็กดตรงนี้ jog wheel เพื่อปรับระดับนะครับ เขาเป็นมาตั้งนานแล้วนะทุกวันนี้ก็ยังให้อยู่ผมชอบมากเลยเพราะว่าทำไมรู้ป่ะ มันมีมุมไม่มั่นใจอ่ะอยากเห็นแบบ ชัดๆจริงๆอ่ะแล้วก็กดดูที่มันวัดตรงกันชนท้ายเนาะก็สามารถทำได้อันนี้ Honda คือ อยากให้ค่ายอื่นเลียนแบบพูดตามตรงเขาจะมีเรื่องลิขสิทธิ์กันเลยป่ะ ใช่ป่ะมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาใช่ไหมงั้นคนอื่นปรับ4แบบได้ไหม
แต่ Honda น่าจะทำมาเกิน ใกล้ๆ20 ปีแล้วแหละ
อ๋อใกล้20 ปีแล้วแปลว่าเป็นไปได้ที่ค่ายอื่นในอนาคตนะครับ
ใกล้
จะ เอาไอเดียนี้ไปใช้แล้วกันแต่ว่าต้องเพิ่มงบนะ ใช่ไหมราคารถอาจจะขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้มีกล้องรอบคันแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มีไม่แต่อันนี้มันปรับได้ไงแบบละเอียดนึกออกป่ะอยากให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วคิดดูดิถ้าเอาเทคโนโลยีแบบ กล้องรอบคันมาผสมอะนึกออกป่ะ ว่าสมมุติกล้องตรงเนี้ยปรับระดับได้อีกโอ้โหดูแบบละเอียดอีก เราก็คงจะแบบ แทบจะคนสมัยก่อนบอกว่าอะไรนะเด็กสมัยนี้ขับรถไม่เป็นใช่ป่ะ AR ก็ใช้ดู GPS ไม่จำทาง AR ก็ดูกล้องไม่ดูรอบข้างเดี๋ยวก็ไปเบียดบ้างล่ะอะไรเงี้ยนะครับ ใช่นะครับจริงๆปัญหาพวกนี้จะหมดไปถ้าขับเบนซ์นะครับแล้วก็กด Parking Pilot ให้มันจอดให้เองนะ นะครับแต่ก็มันเป็นตามยุคนะสมัยก่อนไปเที่ยวยังต้องกางแผนที่อยู่เลยเนาะเดี๋ยวนี้เหรอกด Google Map แต่บางคนก็ขับเข้าป่าก็มีนะ <laughs> โอเคนะครับขอย้ำอีกทีนอกเรื่องมาเยอะแล้วรถคันนี้คือ Honda Accord 2.0 EL Navi รถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 ประหยัดไปล้านกว่าเพราะเปิดตัวป้ายแดงล้านสี่กว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกอย่างที่ให้ดูเลยรถคันนี้ดูแลมาดีสภาพสวยงามเลยนะครับแล้วเรายังมีรถมือสองให้เลือกอีกหลายคันเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ย GLC R Class C Class E Class Toyota Camry Toyota Altis โอ้โหเต็มเลยมีเยอะมีหลายแบบรถตู้ Majesty รถตู้ Wi-Fi มีหมดเลยนะครับ ถ้าคิดถึงรถยนต์มือสองอย่าลืมคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถและวันนี้คุณอยู่กับผมปางวิสารออโต้คาร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ